สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงถึงสองเรื่องด้วยกันสำหรับในเรื่องของนักล่าโดรนและจากทางฝั่งของโดรนใหม่ๆค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะจะเป็นทางฝั่งอย่างบริษัทอย่าง Embraer นะคะก็เสนอโซลูชันให้เจ้า A ยี่สิบเก้า Super Tucano ให้ขยายบทบาทให้กลายเป็นเครื่องนักล่าโดรนหรือ Counter ยู เอ เอส และจากทางฝั่งหนึ่งอย่างบริษัทอย่าง Anduril ค่ะก็ได้เปิดตัวโดรนตัวใหม่เป็น วี ที โอ แอล ไฮบริดไฟฟ้าที่ชื่อว่า Omen ที่ก็พัฒนากับพันธมิตรอย่าง อี ดี จี อี ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งของนักล่าโดรนกันก่อนนะคะสำหรับการเสนอโซลูชันอย่างเจ้า A ยี่สิบเก้า Super Tucano ค่ะ โดยเจ้า A ยี่สิบเก้า Super Tucano ตัวนี้นะคะ มันเป็นเครื่องบินฝึกหรือโจมตีเบาแบบ Turboprop ที่ก็ถูกออกแบบมาให้ตัวมันนั้นเรียบง่าย ทนทาน ประหยัดเชื้อเพลิงได้ เหมาะสำหรับภารกิจในเรื่องของการปฏิบัติการการต่อต้านกบฏ งานลาดตระเวนชายแดน และงาน ซี เอ เอส Close Air Support ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็ได้ใช้งานจริงๆนะคะ ในหลายกองทัพทั่วโลกด้วยกัน ตั้งแต่ในยุคประมาณ สองพัน มาแล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังคงใช้งานอยู่ และจากทางฝั่งของ Embraer นะคะ เขาก็ได้ทำการเสนอให้เจ้าตัวนี้เนี่ยได้ขยายบทบาทให้กลายเป็น Counter ยู เอ เอส ซึ่งล่าสุดนะคะเขาก็ประกาศแนวคิดและตัวเลือกในการติดตั้งระบบเพื่อให้เจ้า A ยี่สิบเก้า ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของการตรวจจับ การติดตาม และกำจัดโดรนขนาดเล็กจนถึงขนาดกลางเป็น Counter ยู เอ เอส อย่างเต็มรูปแบบ ที่จะใช้ในเรื่องของเซ็นเซอร์ และระบบยิงอาวุธที่เหมาะสมแนวคิดดังกล่าวนะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยใช้ในเรื่องของเครื่องบินที่ก็มีอยู่แล้ว มาแทนการส่งของเครื่องบินไอพ่นราคาแพง หรือยิงจากระบบภาคพื้นอากาศเพื่อทำการจัดการโดรนเป็นจำนวนมาก ก็ใช้เจ้าตัวนี้ไปนะคะ ในการโจมตีมากกว่าจะเป็นแบบเครื่องบินไอพ่นที่มันก็บินเร็วๆ หรือพวกระบบพื้นสู่อากาศนะคะ ที่ก็อยู่บนพื้นในการโจมตีอากาศค่ะ คือมันมีปัจจัยเหมือนกันนะคะ ที่มันเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่เขาก็นำเสนอไปค่ะ คืออย่างแรกเลยที่เห็นเด่นได้ชัด ก็คือโดรนในปัจจุบันเนี่ยมันลุกล้ำมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในแบบ Swarm แบบ Dueling Munitions ไอ เอส อาร์ ยู เอ วี ก็กลายเป็นภัยที่ก็พบบ่อยได้มากขึ้น และก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้โดรนในเรื่องของระบบป้องกันอากาศอย่างเต็มแบบเดิม หรือพวก SAM Fighter แบบเสมอไปค่ะ ดังนั้นนะคะในต้นของการขับไล่และการจัดการด้วยโดรนหรือเครื่องบินไอพ่นหรือพวกแซมเนี่ยก็จะสูงมากๆสำหรับการโจมตีโดรนขนาดเล็กๆ เจ้าพวกนี้ที่มันก็แบบสามารถหลบหลีกได้ไว เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของเครื่องบินต้นทุนต่ำ มีความอึดแบบ endurance ก็อย่างเจ้า A ยี่สิบเก้า ที่อาจจะเป็นคำตอบที่คุ้มค่า สำหรับในด้านของเทคนิคและการติดตั้งที่จะเป็นไปได้บนเจ้า A ยี่สิบเก้า นะคะ อย่างแรกค่ะก็ให้มันกลายเป็นนักล่าโดรน A ยี่สิบเก้า เนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีในเรื่องของชุดเซ็นเซอร์ ที่ก็ในในเรื่องของการตรวจจับ ยู เอ เอส พวกเรดาร์ขนาดเล็กที่ก็ปรับสำหรับโดรน Electro Optical ในการติดตามอัตโนมัติ และระบบสื่อสารต่างๆ สัญญาณไฟฟ้าสำหรับการสกัดกั้น ซึ่งทางฝั่งเขานะคะก็ระบุว่าระบบดังกล่าวเนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็จะผนวกรวมกันที่ก็ไม่ต้องลงทุนมากนัก ในเรื่องของอาวุธแล้วก็ตัวเลือกในการกำจัดโดรนนะคะ ก็จะใช้ในเรื่องของกระสุนปืนกล ปืนใหญ่ขนาดเล็กแบบความแม่นยำสูง อาวุธนำวิถีความแม่นยำสำหรับเป้าหมายทางอากาศขนาดเล็ก หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการยิงอิเล็กทรอนิกส์แบบ Loitering Munitions หรือ Directed Energy ในอนาคตก็ได้ ถึงกระนั้นนะคะ การยิงด้วยกระสุนธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่ามีโดรนขนาดเล็กมาก หรือมันบินเร็วๆเหล่านี้ ซึ่งการจะรวมเจ้า อี ดับเบิลยู หรืออุปกรณ์ยิงสกัดกั้นสัญญาณเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่คุ้มค่า ก็คือใช้หลายๆตัวด้วยกัน พวก jammer พวก อี ดับเบิลยู พวกอาวุธนะคะ ใช้ในการโจมตีไป คือในอนาคตนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างพร้อมกันก็ได้ ซึ่งถ้าเขาเนี่ยสามารถติดหลายๆอย่างพร้อมกัน แล้วก็สามารถโจมตีได้ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าพูดมาในข้างต้นนั่นก็เป็นในเรื่องของข้อดีของมัน ก็จะคงยังมีข้อจำกัดในเชิงของกายภาพของมันอยู่ และในทางของยุทธวิธีค่ะ ในเรื่องของข้อจำกัดของมันเลยนะคะ ก็คือมันมีความจำกัดในเรื่องของความเร็ว และความคล่องตัวของ Turboprop ค่ะ เมื่อเทียบกับเจ้าไอพ่น ซึ่งมันเนี่ยอาจจะล่าช้าได้ในกรณีที่โดรนเนี่ยมันลุกล้ำที่บินเร็วขึ้นหรือสูงมากๆ และตัวมันเนี่ยมีความจำเป็นเป็นอย่างมากในการปฏิบัติการใกล้กับพื้นที่ ซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงต่อต้านอากาศยานจาก เอ ดี พวก Air Defense ของศัตรูก็ได้ และตัวมันเนี่ยก็ต้องปรับสายการผลิตและกฎการยิงอย่าง อาร์ โอ อี ให้เหมาะสมกับงาน Counter ยู เอ เอส อีกด้วยค่ะ มีข้อจำกัดก็จะมีข้อได้เปรียบนะคะ ก็คือราคาต่อชั่วโมงการบินของมันเนี่ยก็ต่ำกว่าฟิลเตอร์ไอพ่นเป็นอย่างมาก มีความอึดสูง เหมาะสำหรับการลาดตระเวนและควบคุมพื้นที่เป็นระยะเวลานาน และสามารถติดตั้งอุปกรณ์พิเศษได้ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นแพลตฟอร์มใหม่ค่ะ ถ้าจะทางฝั่งของนักล่าโดรนอย่าง A ยี่สิบเก้า นะคะ มาทางฝั่งยังบริษัทอย่าง Anduril นะคะสำหรับการเปิดตัวเจ้าโดรนตัวใหม่อย่าง Omen ค่ะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะมันเป็น Tail Sitting วี ที โอ แอล ที่ตัวมันเนี่ยก็มียืนหางขึ้นในตอนขึ้นลงแบบไฮบริดไฟฟ้า ขนาดระดับกรุ๊ปสาม หรือในขนาดกลาง ที่ก็ถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนจากในเรื่องของการขึ้นลงแบบแนวดิ่ง เป็นโหมดบินในแนวนอน เพื่อทำการไต่ระดับความเร็วระยะไกลมากขึ้น เพิ่มในเรื่องของ Payload และ Endurance เมื่อเทียบกับ Multi-Role แบบเดิมดั้งเดิม ซึ่งทางฝั่งเขานะคะก็ร่วมมือกับ อี ดี จี อี Group ของ ยู เอ อี ในการพัฒนาอีกด้วย และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคำสั่งซื้อเริ่มต้นแล้วนะคะ จากภูมิภาคของตะวันออกกลางค่ะ สิ่งที่เด่นๆในเจ้าสำหรับ Omen ตัวนี้เลยนะคะ อย่างแรกที่เห็นเด่นๆเลยก็คือเป็นในเรื่องของเชิงเทคนิคที่ก็เผยแพร่ออกมาซึ่งก็คือการออกแบบของมันให้กลายเป็น Tail Sister ที่ให้ในเรื่องของการประหยัดน้ำหนักและพื้นที่เมื่อตัวมันอยู่ในโหมดของ cruise เมื่อตัวมันอยู่ในโหมดของ cruise ก็จะมีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นเป็นแบบ wing borne นะคะทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถบินได้ไกลมากขึ้นและเร็วกว่าเจ้า Multicopter ระบบการขับเคลื่อนของมันค่ะเป็นไฮบริด electric ช่วยมันเนี่ยสามารถทำงานในระยะสั้น และเครื่องยนต์สันดาปเล็กหรือ generator สำหรับ glide หรือ cruise เหล่านี้ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างการบินก็ได้ ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่ถือว่าเป็นการยืดอายุภารกิจได้มากจริงๆนะคะ และนอกจากนี้ค่ะในด้านของความสามารถภารกิจ และก็ความเป็น modular ของมันอีกด้วย ถ้าฝั่งของ Anduril นะคะ ก็บอกว่าเจ้า Omen ตัวนี้เนี่ยจะถูกออกแบบมาให้กลายเป็นโมดูลเพื่อทำการรองรับ payload ต่างๆ อย่างเจ้า ไอ เอส อาร์ ที่เป็นกล้อง อี โอ ไอ อาร์ Electronic Warfare หรือ Event Kinetic Payload ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นเจ้า เอ เอ วี แบบ Autonomous Air Vehicle ที่ก็ในเรื่องของ Autonomy เอ ไอ ต่างๆของ Anduril เองก็คือใช้ในเรื่องของ เอ ไอ นะคะ ใช้ในเรื่องของอัตโนมัติในการทำภารกิจ และนอกจากนี้ก็การที่ตัวมันเนี่ยไม่มีรันเวย์นะคะ แล้วก็ความยืดหยุ่นของมันในการปฏิบัติการเนี่ยก็น่าสนใจมากๆสำหรับภูมิภาคที่เขามีฐานทัพจำกัด หรือในการปฏิบัติการภาคพื้นดินอย่างต่อเนื่อง ก็ใช้เจ้าตัวนี้ไปนะคะ ในการโจมตีไปก็ได้ เพราะมันสามารถจอดลงในพื้นที่มันจำกัดได้เช่นกัน สำหรับในขอตัวลาไปก่อนใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ